สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้นำผ้าไหมที่น้องสาวทอนะคะ มาพบกับทุกท่านนะคะสนใจอย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะมาชมผ้าผืนแรกนะคะ เป็นลายผสมนะคะ บางท่านก็เรียกลายน้ำไหลนะคะก็คือ ลายหนึ่งเดียวเป็นลายหนึ่งเดียวที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะ นำลายโฮลเปรขนอง ตุ้มหูโบราณนะคะ โฮลธรรมดา มาผสมกันนะคะ ให้เกิดลายใหม่ เพราะว่าคุยกับน้องสาวว่าโฮลทุกท่านน่าจะมี เป็นผืนนะคะน่าจะมีแล้วเปลขนองก็น่าจะมีตุ้มหูก็น่าจะมีนะคะลองทำให้ แปลกขึ้นนะคะ ก็เกิดลายนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นการผสมลายนะคะ หนึ่งเดียวที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้นะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะผืนนี้น้องสาวโทเองค่ะ สนใจทักมาค่ะ สองพัน บาทค่ะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ส่วนผ้าของคุณแม่นะคะก็คือ กี่เครือหมดแล้วนะคะตัดตัดออกหมดแล้วนะคะยังไม่ได้ลงใหม่นะคะ ผืนต่อไปนะคะเป็นสามตะกอนะคะ ผืนนี้ก็ลายผสมนะคะผืนนี้ เป็นโฮลนะคะลูกออส ตะขอโบราณนะคะโฮลแปลขนองนะคะมาผสมกัน แล้วก็โฮลดอกพิกุลด้วยนะคะ ทอผสมนะคะ ลักษณะเหมือนลายน้ำไหลที่เอามาทอต่อกันนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ลายหนึ่งเดียวในโลกเลย ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะ แบบนี้ตัดกางเกงสวย ตัดชุดแสกก็สวยนะคะตัดชุดสวยเป็นลายที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะ ด้านนี้ค่ะ ถ้าท่านใดต้องการผ้าหนึ่งเดียวที่ไม่มีใครเหมือนนะคะรับไปไม่ผิดหวัง นะคะ สองพัน บาทเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ลายหนึ่งเดียวในโลกนะคะ รับรองไม่มีใครเหมือนแน่นอนค่ะ พื้นต่อไปค่ะ ลายน้ำไหลอีกผืนหนึ่งนะคะ ผืนนี้โฮลดอกพิกุลโฮลไปขนองนะคะตุ้มหูโบราณนะคะ ก็จะนำมา ทอด้วยกันนะคะ อีกผืนหนึ่งวันนี้มาหลายผืนค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ ผืนนี้สลับไม่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะคะไม่ไม่แบบช่วงไม่เท่ากันนะคะจะเป็นแบบนี้ด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นแบบนี้ เล่นลายอันนี้ลายค่อนข้างจะเขาเรียกอะไร ผสมปนเปกันเยอะไปนิดหนึ่งนะคะไม่ได้สลับช่วงให้เท่ากันนะคะ อันนี้น้ำไหลของแท้เลย ลายไม่เหมือนใครลายหนึ่งเดียวนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ สองพัน บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เย็บริมรอแล้วนะคะ ลายน้ำไหลเกิดจากการมีเส้นไหมเหลือจากการทอเต็มผืนแล้วก็เอามานะคะบางท่านมองว่าผ้าแบบนี้ ทำให้ราคาถูกลงแต่จริงๆแล้วผ้าแบบนี้คือผ้าหนึ่งเดียว นะคะ อาจจะต้องแพงขึ้นก็ได้นะคะ ผืนต่อไปค่ะผืนนี้สวยตุ้มหูนะคะโฮเปรขนอง ผสมกันนะคะ บางผืนเป็นการผสมที่ตั้งใจทำคือมีเท่าๆกันบางผืนก็คือสลับกันแบบ ตามใจนะคะอันนี้คือตั้งใจ นะคะ นี่ เป็นสามตะกอนะคะที่น้องสาวทอเองนะคะ นี่ สนใจทักมานะคะ สองพัน บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ รับไปไว้ใช้นะคะ ผ้าหนึ่งเดียวที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะ พื้นต่อไปค่ะ โฮลสวยๆค่ะ ผืนนี้เป็นโฮลนะคะ โฮลสวยมากค่ะ โฮลสีสวยมากๆเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นผ้าสามตะโกโฮลสวยๆ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้สวยมากๆเลยค่ะ โฮลผืนนี้สวยมาก เนื้อสวยนะคะ เนื้อสวย ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลายราชวัตร ผืนนี้คือลายราชวัตรนะคะ เครือสมอด้วยค่ะ ลายราชวัตรเครือสมอ นี่ค่ะ เครือสมอนะคะ มาทอลายราชวัตรนะคะ เป็นผ้าทอยกดอกลายราชวัตรนะคะ ลายแบบนี้ ท่านใดสนใจนะคะ สองพันหนึ่งร้อย บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ พื้นต่อไปค่ะ มาอีกผืนหนึ่งนะคะ อันปรมค่ะ สนใจทักมานะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ พื้นต่อไปค่ะ คล้ายๆอันปรุมค่ะ แต่เป็นสีอ่า ออกเทาๆนะคะ เหลืองแซมนะคะ ทอด้วยไหมคั่วผางกระรอกด้วยนะคะ เป็นสีคลาสสิกเลยค่ะ นี่ค่ะ บางท่านเรียก ปากกามาออมนะคะ แต่จริงๆที่เคยเห็นก็คือ ก็คล้ายๆอันปรุมเลยค่ะ เครืออันปรุมนะคะ นี่เครือแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี นี่ผืนนี้ สนใจทักมาค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี สีสวยมากค่ะ ออกสีไม่เหมือนกัน พื้นต่อไปค่ะ ช่วงนี้โทนอันโปรมโทนหวานๆกำลังมานะคะ โทนสวยๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็อันโปรมนะคะ สีมาใหม่ๆนะคะ เป็นสีใหม่ แล้วทอสดใหม่คั่วผางกระรอกด้วยนะคะ นี่สีหวานมากค่ะ โทนชมพู ออกโอโรสนิดๆนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าสี่เมตรค่ะ ผ้าสี่เมตร ตัดชุดได้ค่ะ โทนสีหวานๆ ท่านใดสนใจนะคะ อันปรมค่ะ โทนหวานนะคะ ผืนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สามพันสามร้อย บาท ถ้าสั่งทั้งชุดนะคะ ถ้ารับทั้งชุดค่ะ รับสองผืนนะคะ สามพันสามร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ดอกพิกุลนะคะ เม็ดมะขามค่ะ ผืนนี้ดอกพิกุลนะคะ เป็นผ้าสามตะโกค่ะ ผ้าสามตะโกสี่เม็ดด้วยนะคะ สามตะโกสี่เม็ดนะคะ พิกุลเม็ดมะขามค่ะ ลายดอกพิกุลเม็ดมะขาม ผ้าสี่เม็ดนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าสี่เม็ดสวยๆนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าสามตะโกนะคะ ดอกพิกุลค่ะ ลายดอกพิกุลสี อมม่วงนะคะ แล้วก็มีเชิงตรงนี้นิดหนึ่งคือคือทำเป็นเชิงออกมานะคะ เป็นเชิงบนล่างนะคะ เหมือนมีเชิงขั้นตรงนี้นะคะ นี่ พิกุลลายเชิงค่ะ มีเชิง นี่ เป็นเชิงบนล่างนะคะ เป็นผ้าสี่เม็ดด้วยนะคะ พิกุลลายเชิงนะคะ มีเชิง ดอกพิกุลมีเชิงนะคะ สีออกม่วงๆค่ะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เป็นผ้าสี่เม็ดด้วยนะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนขาย ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ